ไปเด็ดทำผู้ทรงผู้ทำนี่อากาศดีกับพอกันไม่ตามเส้นเคยเนาะที่บนเขาอยู่ใกล้ๆบ้านนี่หละประมาณสี่ร้อยเมตรมัาจะเขื่อนมาอันนี้ก็ลังมริกนาแต่ว่าเมื่นี้บุเห็นคนมามาลิ้นไหลปัจจุบันนี้อากาศก็เป็นสาวแปดอกซ่าเซนซิชเนาะที่ว่าบุเคยเป็นมาแต่ก่อนแต่ก่อนตะกี้เป็ว่าสุดสุดเกิดสิบแปดสิบสี่สิบห้าอันนี้วันที่สามตุลเบือนสาวแปดอกซ่าตอนเข้ารถไม่ไหมสาวเก้าที่มาบนลงมาสาวแพ đây đi, sao đi. À, thì gờ, thì tạm, nọ, mình xả phèn ở sau đây này, ào, thế này coi theo dõi học sinh tập về nó pom ว้า่เร้ว่ารดเหรอรดว้าบุคคลปมใหญ่พอนนะปมนี่ห้าอันพ่อนะเปลี่ยนมเนาะเอาตินตน้อยเข้าตัวนี้อ่นอนเคร่งนี่ โมนนเ,นเมน,น,น,บบมนต์นั้นะมันหนันะกเติมด้อหนักเติมด้วยตามยังวันนี้บมแมนต่แบบานี่น่ะเอบมแมนต่แบบบากบทนี่นะจะไปยังปวดเหนื้อยเนาะโอ้วัดไข่โอ้ทำบางบ ป่อตวเก่าเนี่หละวะไม่ลมูลมันปกว่ามีปัอื่นนะี่นะมีตว่าอันนี้นี่อ๋อตัวใหญ่แท้พีนึกตัวปันใหญ่เนาะตัวใหญ่นาะน,นี่ 我锻炼了，一直跑，你锻炼了？OK，锻炼到哪一点？

ít, Mình vàng lên mất nhiều rồi. 哇，蛮多吧，这。 温度比较高，你认为？ ก็ใอ่กินนี่แล้วกินดีเลยวันนี้เนี่ยนั่นตัวังใหญ่วันนี้โอเคแล้ว จะมาดุเงือไปอื่นบืมีนี่เน,นี่ยเตยมเนาะ กินไปโลดอากมาประตูคนมูเรียนนี่โอ้ว่บุได้สักลุดกินบังแหงนหมลุดนะ Ter ada bani. Haduh. Ke fundunglah bani. Mint paduk. Mudh paduk bani. Wah. Paduk nwai nah. Ah. Hei.